คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับรายการนี้จัดทำโดยกองสารนิเทศประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับอย่าลืมเช่นเคยนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับกด Subscribe หรือติดตามไว้นะครับเพื่อที่ว่าเวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆเนี่ยท่านจะรับการแจ้งด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการจำนำนะครับซึ่งเรื่องของการจำนำเนี่ยก็เป็นเครื่องมือสำคัญประการหนึ่งในการที่จะให้หลักประกันแก่เจ้าหนี้ที่จะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยมั่นใจได้ว่าจะได้รับชำระหนี้หากมีการผิดนัดผิดสัญญาขึ้นมานะครับซึ่งอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับลักษณะสำคัญประการหนึ่งของการจำนำก็คือว่าการที่ต้องนำทรัพย์จำนำเนี่ยมาไว้ในความครอบครองของเจ้าหนี้ผู้รับจำนำด้วยนะครับเพื่อที่เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยจะได้สามารถบังคับจำนำได้นะครับแต่ในทางปฏิบัติของการเก็บรักษาทรัพย์บางประเภทเนี่ยอาจจะต้องทำให้มีความจำเป็นต้องหาสถานที่เก็บรักษาไว้โดยเฉพาะซึ่งสถานที่ของผู้จำนำก็อาจจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการเก็บรักษานะครับแต่ว่าแนวปฏิบัติทำนองนี้อาจจะเกิดปัญหาทางกฎหมายขึ้นมาได้นะครับ โดยปัญหาที่เราจะนำมาพูดคุยกันเป็นพิเศษในตอนนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่ว่าจำนำข้าวแล้วฝากไว้ในโกดังของผู้จำนำจะทำให้การจำนำนั้นเนี่ยระงับไปหรือไม่นะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมุติว่านายเขียวนะครับก็ประกอบอาชีพโรงสีข้าวนะครับนายเขียวก็มีความต้องการใช้เงินเพื่อขยายกิจการต่างๆก็เลยไปขอกู้เงินจากธนาคารแห่งหนึ่งจำนวน10ล้านบาทนะครับ โดยในการที่ธนาคารเนี่ยตกลงให้กู้เงินกับนายเขียวนะครับนายเขียวก็ตกลงที่จะนำข้าวในโกดังของตัวเองเนี่ยเป็นหลักประกันแก่ธนาคารนะครับซึ่งข้าวในโกดังก็มีมูลค่ารวมทั้งสิ้นประมาณ15ล้านบาทนะครับนอกจากการทำสัญญากู้แล้วก็สัญญาจำนำที่ว่าแล้วนะครับนายเขียวกับธนาคารเนี่ยก็ได้ตกลงทำสัญญา ให้ธนาคารเช่าโกดังของนายเขียวเพื่อเก็บรักษาข้าวที่จำนำไว้ด้วยนะครับโดยข้อสัญญาในสัญญาเช่าเนี่ยก็ระบุแล้วครับว่าให้นายเขียวเนี่ยมีสิทธิ์ผ่านเข้าออกโกดังได้นะครับแต่การจะนำข้าวออกไปจากโกดังรวมถึงการเอาไปจำหน่ายจ่ายโอนต้องได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากธนาคารก่อนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการทำสัญญารักษาทรัพย์ไว้อีกด้วยนะครับโดยผู้รักษาทรัพย์ตามสัญญารักษาทรัพย์เนี่ยก็ตกลงจะดูแลรักษาเพื่อประโยชน์ของธนาคาร และไม่ถือว่าการครอบครองข้าวในโกดังเนี่ยเป็นการครอบครองดูแลแทนนายเขียวหรือเป็นตัวแทนหรือลูกจ้างของนายเขียวในการครอบครองข้าวที่ว่านะครับคราวนี้พอต่อมาเนี่ย นายเขียวก็ผิดนัดไม่ชำระหนี้ตามสัญญากู้แล้วครับก็เป็นเหตุให้ธนาคารเนี่ยก็เลยมาฟ้องนายเขียวให้ชำระหนี้ที่ค้างแล้วก็บังคับคดีกับทรัพย์จำนำด้วยนะครับนายเขียวก็ให้การต่อสู้ครับว่าไอ้สัญญาจำนำที่ว่าเนี่ยมันระงับสิ้นไปแล้วนะครับเพราะถือว่าทรัพย์จำนำก็คือข้าวที่ว่าเนี่ยนะครับได้กลับมาอยู่ในความครอบครองของฝ่ายผู้จำนำแล้วนะครับก็เลยเป็นปัญหาในคดีเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะครับโดยในกรณีของการจำนำตามที่เราได้กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าตามปกติแล้วเนี่ยก็ย่อมต้องมีการส่งมอบทรัพย์จำนำไปอยู่ในความครอบครองของผู้รับจำนำด้วยนะครับซึ่งถ้าหากมีพฤติการที่ทำให้ทรัพย์จำนำเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในความครอบครองของผู้จำนำแล้วนะครับในพฤติการอย่างนี้เนี่ย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 769 อนุมาตรา 2 นะครับก็กำหนดไว้นะครับว่าถือว่าการจำนำนั้นน่ะระงับสิ้นไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือที่มาของข้อต่อสู้ของ ฝ่ายนายเขียวที่ว่าแหละครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าเราเคย ดูเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นนะครับก็เคยมีการทำสัญญาจำนำแล้วก็มีคดีเกิดขึ้นนะครับเป็นการจำนำทรัพย์สินเช่นเรื่องของเครื่องจักร โดยมีการเอาเครื่องจักรมาจำนำไว้แล้วก็ตกลงให้ผู้จำนำเนี่ย ครอบครองใช้ประโยชน์เครื่องจักรนั้นเนี่ยต่อไปได้นะครับซึ่งในคดีอย่างนี้นะครับก็เคยมีการตัดสินนะครับว่าทำให้มีผลเป็นการที่ทรัพย์จำนำเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในความครอบครองของผู้จำนำเพราะว่าตามพฤติการเนี่ยถือว่าการครอบครองเครื่องจักรเหล่านั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ผู้จำนำแล้วนะครับก็เป็นเหตุให้การจำนำเนี่ยระงับสิ้นไปตามมาตรา 769 อนุมาตรา 2 นะครับ แต่ว่าเรื่องราวในคดีนี้อาจจะกล่าวได้ว่ามันมีข้อที่มันแตกต่างออกไปนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นการจำนำข้าวซึ่งความแตกต่างคงไม่ได้อยู่เพียงแค่เรื่องของทรัพย์ที่จำนำนะครับแต่ว่าในการจำนำข้าวเนี่ยโดยปกติแล้วการดูแลรักษาข้าวที่เอามาจำนำก็ต้องหาสถานที่เพื่อเก็บรักษาข้าวไว้เป็นธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมครับซึ่งธนาคารเองโดยสภาพก็ยังไม่มีสถานที่ในธนาคารแล้วครับที่จะมาเก็บรักษาข้าวได้ก็การที่ธนาคารเนี่ยทำสัญญาเช่าโกดังของผู้จำนำนะครับก็เป็นการเช่าเพียงแต่สถานที่นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นการทำให้การครอบครองข้าวเนี่ยที่อยู่ในโกดังกลายเป็นอยู่ในความครอบครองของผู้จำนำตามไปด้วยนะครับเพราะว่าแม้ตามสัญญาเนี่ยนายเขียวผู้จำนำจะมีสิทธิ์ผ่านเข้าออกโกดังได้แต่ก็เป็นสิทธิ์ในฐานะของผู้ให้เช่าแหละครับที่อาจจะเข้าไปตรวจตราทรัพย์ที่ให้เช่าได้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีผลทำให้พฤติการอย่างนี้นะครับให้นายเขียวกลายเป็นผู้ครอบครองข้าวไปได้นะครับตามสัญญาเช่าก็ระบุไว้ด้วยนะครับว่าการจะนำข้าวออกไปได้เนี่ยก็ต้องรับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากธนาคารก่อนจึงจะสามารถทำได้นะครับแล้วก็ในสัญญารักษาทรัพย์เองก็ระบุว่าผู้รักษาทรัพย์เนี่ย เป็นผู้ดูแลข้าวแทนธนาคารเท่านั้นนะครับไม่ถือว่าเป็นตัวแทนหรือว่าลูกจ้างของนายเขียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าการครอบครองข้าวที่จำนำก็ยังอยู่กับธนาคารนะครับสัญญาจำนำก็ยังไม่ระงับสิ้นไปนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกับเรื่องของการจำนำเครื่องจักรเพราะกรณีอย่างนั้นเนี่ยตัวผู้จำนำก็ยังใช้เครื่องจักรในการผลิตสินค้าในการทำงานต่างๆในธุรกิจของตัวเองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้คงพอสรุปได้นะครับว่า กรณีที่เป็นการจำนำข้าวเป็นประกันแก่ธนาคารนะครับแม้จะมีการเช่าโกดังของผู้จำนำเนี่ยไว้เก็บรักษาข้าวนั้นนะครับก็ไม่ทำให้การครอบครองข้าวที่เป็นทรัพย์จำนำเนี่ยกลายเป็นกลับไปอยู่ในความครอบครองของผู้จำนำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาจำนำก็ยังไม่ระงับสิ้นไปนะครับถ้าท่านต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3003/2566 ครับก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend